สวัสดีปีใหม่ค่ะเพื่อนๆ เรามาเริ่มต้นชีวิตปีใหม่ด้วยผลไม้กันนะคะ Happy New Year everyone. ส้มนี่ตัดแบบไหนแบบนี้ไหมใครตัดเป็นบอกด้วยนะ อย่างนี้หรือเปล่า อย่างนี้หรือเปล่า อืม อุ้ย อืม หน้าตาดี อันนี้มันเป็นส้มอะไร ซัน ซันคิสเหรอ หรืออะไร นะ ไม่ค่อยรู้จักหรอก แต่เห็นเขาขายก็ซื้อมา ไปซื้อที่แมคโครนะ ก็น่าจะปอกปอกแบบนี้ เออ เนาะ ลักษณะเนี้ย นะ ปอกโชว์ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวกลัวมีด มาค่ะเพื่อนๆ ล้อมวงเข้ามาเลย ใครจะชอบแบบ เออ ตัดแต่งเรียบร้อย เออ ก็ทำเป็นสลัดผลไม้อะหรือว่าใครก็ปอกกินเลย ง่ายๆเนาะ หรือว่าใครจะชอบแบบจิ้มพริกเกลือ เออ คนไทยเราชอบนะ เออ แอปเปิลเขียวจิ้มพริกเกลือเนี่ยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า เออ มันกินแบบไหนได้บ้างนะ เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เราก็จะเติมโยเกิร์ตนะ นี่ เอ้า <laughs> อุ้ย เอาวางไว้ข้างนอกตู้เย็นนานไปนิดนึง มันก็เลยนิ่ม ปกติมันจะแข็งมากนะ โยเกิร์ตโยริดา ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะกินอะไร เอ่อ บางคนก็จะโรยด้วย เอ่อ ลูกเกดอะไรพวกผลไม้แห้งต่างๆเนาะ อืม ก็ตามความชอบเลย เพิ่มเพิ่มความหวาน เพราะว่าปกติอะผลไม้มันก็จะออกเปรี้ยวๆอยู่นะ จะเติม อาจจะเติมลูกเกด หรือไม่ก็จะเติมน้ำส้มคั้นไปด้วย เพื่อความฉ่ำยิ่งขึ้น โอ้โห น่ากินฟุดๆเลย เยอะด้วย เออ อันนี้ไม่น่าจะกินหมดนะคนเดียว <laughs> เอาทำเผื่อเพื่อนๆด้วยไง เนาะ เริ่มต้นปีใหม่อ่ะ เราต้องกิน เออ แบบนี้ แบบนี้ เออ กินเยอะ กินเยอะ <laughs> ใครชอบเปรี้ยว นี่เลย <laughs> อืม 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 มาทานนี่กัน เรามีมีกล้วยด้วยนะ เราใส่กล้วยด้วยเนี่ย กล้วยเล็บมือนาง มีแก้วมังกร มีส้ม อ้าว ช้อนเดียวมันตักไม่ทั่วแล้วเนี่ย อืม อืม โอ้ยแม่ นะ นี่คือ ก็พิเศษหน่อยอะมื้อพิเศษหน่อย อืม สำหรับคน บ้านนอกคนลูกทุ่งอย่างปาริดาเนาะ ได้แค่นี้ก็พิเศษแล้วอะพิเศษแล้ว อืม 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 อืมคำโตๆสิไหวไหม <laughs> เอา มันล้นอ่ะ มันล้นได้แค่นี้ได้แค่นี้ <laughs> อืม ฟ้าแจ่มอากาศเย็นค่ะ Good weather quite cool this morning. ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ช่องนี้เป็น คลิปดูเพลินเพลินเพลิน มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง น่าจะเป็นช่องที่น่าจะเบาสมองนะ อืม ก็ขอให้ผู้เข้ามาชมทุกท่านมีความสุข ตลอดปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก เออ เนาะอืม แล้วก็ โชคดีมีสุขกันตลอดไปอะตลอดชีวิตเลยเนาะโอ้ย เราจัดสรรสิ่งต่างๆให้กับชีวิตเราเนาะค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ มันก็มีช่วงยากลำบากกันทุกคนละค่ะ นะ Thanks so much, my friend. See you next video. Happy New Year twenty twenty-three. Bye bye.